เทพรับหรือยัง
ไปไหนคะ
เอามาหาลูกค่ะ
มาหาใครคะองศาเหรอ เดินตรงไปเลยนะคะ
หาลูกสาวคนสุดท้องค่ะ
อืม
ให้ลูกสาวไปหาลูกสาวเขาไม่ไปหา ก็ต้องมาหาเขา
อ่า อ่า อ่า
ยายมาจากไหน
มาตามหาลูกสาวนะคะ
ฉันบังคับให้ทำผมใหม่ไงงอนไป2 วันละ
ดีแล้วย้อมผมได้สีแดง
ไปที่ไหน
ว่าจำไม่ได้เลยว่าใครอ่ะเลยนะ
โอ้ยสวย
ร้องแล้วมั้ง
พอไม่รู้ว่า
อ๋อประมาณ
ฉันผอมไหมไก่ลุงดูสิ
ผอมดี
ฉันไม่ได้กินเบียร์ไง
ผอมมากอ้วนไหม
ฉันเลิกกินเบียร์แล้วไหน
อ้วนไหม
อืม
คนน่ะสิของคุณ
อ้วนไหม
โอ้ยอ้วนติดกระดูกเลยอะอ้วน นี่เห็นไหมผอมปะ
เฮ้ย หลงตัวเอง
หลงตัวเองอะไรล่ะ
พออ้วนอะไรมาเลย ให้เงินต้องสาม
โอ้โห
เอา
ก็ได้หลักมาให้กัน
เดี๋ยวดูนะ ขอบคุณครับ ใครมาวะเขาจะนอน
อย่าไปยุ่ง
นี่ที่นอนเขา
อ๋อที่นอนเขาต้องห่มอย่างนี้เหรอ
นอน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 
ยายเนี่ยเห็น
Hi
ยายมาหาน้องแล้วนะคะ
ยายไหม
Hi ฮัลโหล
เฮ้ย
ใครว่าวันนั้นหนูหัวทองฮัลโหล
ใครวะ
Hi how are you
ฮัลโหล
เขาโชว์
today
อืม
โชว์
เออแท็กซี่
ลุงเล่นเกมเปิดไมค์ใช่ไหมกับคนในแคน
Hi
บอกเลยว่า กิมซี่ green purple yellow บอกเก่งจังเลย
นี่ขึ้นไปห้องยายนี่
ดิวเมื่อวานเขาชอบกันเต็มเลย
กลับกับยายไหมลูกกลับบ้านกับยายไหมคะ ไปชุมพรกับยายไหมคะ
เอ้ย ไปหาเต็มเต็มไหม
หาเทมไหมลูก
นี่เป็นแบบว่าอะไร คนไหนจะเทเท ปูปูพอแบบว่านี่ปูปู ปูปู แล้วก็จิ้มมามิ มามี ยายยายยาย่า เทเท
ไหนไหนดิ
จิ้ม
ไหนปูปูคนไหนปู คนนี้เหรอ
ไหนเทเทเออ
ไหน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 ปูปูลูก ไหนไหนเทเทลูกไหนเทเท
เต้นเลย แล้วแป๊บเดียวเองเหมือนนี่เต้นเช้าอ่ะลุกขึ้นนั่งเราลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งเลยอึ๊บ
อ่ะเทเท
จิบขึ้นห้องมั้ง
อ่ะ อ่ะอย่าขึ้นนั่งนั่งนั่งไปกับยายไหมกลับบ้านกับยายไหม
เออไปกับยายไหม
ไปกับยายไหมลูก กลับบ้านกับยายไหมคะนั่งรถทัวร์กลับ
นั่งรถอะไรกัน
ขึ้น เดี๋ยวลุงต้นมาไป
ยุบเมาเมายุบเมา
จุ๊บมา
ยุบยุบเร็วยุบยุบ
เร็ว ไม่รักยายแล้วเหรอคะ
ไหนพูดออกไปดิ ออกไปเร็ว คุณยายก็ชอบ
ไหนทางไหน ไปทางไหน
ต้องจับมือ
พาป้าไปหน่อย
ไปพาป้าอิ๋วไปด้วยไปพาป้าอิ๋วไปที่ลิฟต์
พาป้าอิ๋วไปหน่อยเร็วเอาจับมือป้าหน่อยเร็ว
ป้าอิ๋วเพิ่งมาเร็วไม่
ไปจับมือป้าหน่อย
ป้าอิ๋ว
เอาปิดก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเองก็ไปทางข้างหน้า
ยายไม่ได้มาเดี๋ยวเราไปซื้อขนมให้ยายกัน เอาหนูป้าอิ๋วอะ ป้าอิ๋วอะไปตามป้าอิ๋วมาเร็ว ป้าอิ๋วไปจับมือมาเร็วไปจับมือมาป้าอิ๋วพาไปเลี้ยงขนมไปเร็วไปจับมือมาเร็วไป ไปจับมือมา ไปเร็วตามป้าอิ๋วมานี่ ว่าอย่ายานะ อย่ายาเขาเลยอย่ายาหรอกนะ มาตรงนี้อย่ายา อย่ายา ไปรีบมาแล้วมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว เร็วมาเร็ว
โอบาบ๊ายบาย ไปเข้าไป อุ้มยาวไหม
ซิวเลิกกินเบียร์แต่ปีไหมอะ
ดีละพ่อมา
เริ่มลดได้นิดหน่อยไม่ชุบ
อ้วนมากเลย
อ่ะ
คุณปู้บอกรีบขวาทันที
จริงเหรอ
บ๊ายบายยัง บ๊ายบายพี่ยัง นู่นไง
อากาศร้อนลมไม่ดี
เพิ่งมาจากโรงพยาบาลบ๊ายบายเร็ว อารมณ์ดี เป็นแผลอีกแล้วอ่ะ บอกให้มาเดินดีๆทีหลังเดินดีๆเข้าใจไหม เพียง ไหนอีกข้างนึง เพียง เดินดีๆ ไปเดินดีๆจับมือดีๆไปทางนี้เดินดีๆคุณเขาเก็บ เอาอันนี้ไหม
เอาไหน
เอาอันนี้ไหม เอาไปให้ป้าอิ๋วฝากป้าอิ๋วไว้ก่อนเร็ว
Thank you ไป
แค่นี้แหละพอแล้วแหละ
ไปไป
ไปจ่าย นางไม่เอาใครเลย
ดูเดินไปก้อนได้ไหม
มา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  มาเร็วมาเร็ว เอาพอพอพอ
เหรอตกใจ
เร็ว
เฮ้ย
เก็บให้ดีเร็วๆเอารองเท้าไปเก็บก่อนค่อยมาเล่นกับยาย
ตกใจหมดเลย
เอารองเท้าไปเก็บก่อน องศา
ไม่อิดโมทีวะ
เดี๋ยวให้เก็บรองเท้าก่อนอย่าเพิ่งเล่น
เก็บรองเท้าก่อนลูกมาเร็ว
เก็บรองเท้า
เก็บรองเท้าก่อนเร็ว
เร็วเดี๋ยวให้กินไอติมมาเก็บรองเท้า โอ้โหเตรียมเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยทำไมไวยังอ่ะ
นี่มาละกอนะ
แม่กินแตง
เออได้ได้
เอาเร็วเอาไปเก็บ
ทำไมแม่ต้องดุด้วยอ่ะ
เร็ว
จ๋าจ๋าเอาไปเก็บเอาไป
อุ้ย
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บไว้ที่ชั้นเอาไป
เก็บลูก เก็บเลย
ต้องล้างมือให้ลูกด้วยนะสกปรกขนาดนี้ไก่ลง
ถือดีๆจับดีๆไปเอาหมีวางไว้ก่อนไปเอาไปเก็บไว้ที่ชั้น
พาลูกไปล้างมือด้วยนะ
คู่นี้ด้วยนะเอาไปเก็บไว้ดีๆชั้นตัวเองอยู่ไหน
เขารู้ฉัน
เก็บชั้นตัวเองเลย
ฉันตัวเองเขารู้เลยเหรอ
เก็บทีละคู่ ไปคู่ชมพูด้วยทิ้งด้วยนี่คู่นี้ด้วยเก็บขึ้นไป เร็ว มันง่วงมันมึนทำมึนทำมึนดิ
ไปล้างมือให้ลูกก่อน
ทำ
ล้างมือก่อนเลยมานอนกับยายเลยยายหนาวจังเลยเร็ว
น่ะอดอยาก กินดีๆนะ เรามีว่าใส่เสื้อกันเปื้อนไหม ถือช่วยๆทำกันแหละได้มา
อย่าเพิ่ง เขากินนี่ เขากินตรงที่ผ้าเช็ดเท้านี่
ไม่หรอกวันนี้ทำมีคนมาต้องเป็นนั่ง เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
มาเอาแขนมาใส่นี่ก่อนมา นี่ไงมันจะได้ไม่เลอะ เดี๋ยวดูทำมา ไม่นี่ไม่ทำหมามีแบบนี้นี่ไงใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อ ว้าวสวยมากเป็นไงสวยไหม มันย้อยแล้วเร็วใส่ก่อน
มัมตะลู กินก่อนเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เอาหม่ำเลยมียังไม่ได้กินที
มัมเลยมัมเลยลูกมัมเลย
มันขี้เหนียวยังอ่ะ
ของที่ชอบอย่าว่างจะได้กิน
แม่กัดมาเนี่ยแต่มองตา
เมื่อ
เมื่อ
น้องจะ
เลย
ไหนมีขอชิมนิดนึงได้ไหมมีขอชิมหน่อยนะ ขอกินหน่อย อร่อยขอบคุณค่ะ
ต้องแกล้งลง
เพิ่งจะได้กิน
อยากกินด้วยอ่ะ อยากกินด้วยอร่อยไหม
ป้อนป้าอิ๋วบ้างเร็วป้าอิ๋วอยากกินเร็วให้ป้าอิ๋วชิมหน่อยเร็ว
นี่คอยแลนะลุงนะ
ง
เขาไปบ้านแม่
จับอ้อไหม
แม่
โอ้ไปให้ยายกินด้วยค่ะถ้าทุกคนได้กินทุกคนต้องได้กิน
ไม่ทันได้เลียที่น้ำลายไม่ทันได้ย้อยกูดูแล้วน้ำลายเยอะ
อย่าพูดดัง คือกำลังอ้าป้าดึงอ้อแล้ววะ
จานจะบอก
ไม่มันกลัวลุงฉิดไงแบบลุงฉิดได้ข้าวกินเดียว
กินเดียวความเริ่มไง
อร่อยจังเลย
พอแล้ว
มีแต่คนชอบนะ
ยืดกัดลงมา
ฟินเหรอ
แม่เขาได้จะชุบเปี้ยตามชิม
ฟินเหรอ เขาชอบกินไอติมขนาดนี้เลยเหรอ มืออะเช็ดมือ
เช็ดมือแล้วก็ที่มันมีไอติมย้อยๆอ่ะ
น้องกลับบ้านกับยายไหมคะ นั่นนะ
เดี๋ยวเตรียมตัวกลับห้องนะ กลับบ้าน ยากลับบ้านนะเหรอยากลับบ้านแหละ
อูมามิ
แล้วก็มียาแก้ตับไอ้นี้อีก เข้มเหลือ2,000 กว่า
แล้วกลับดีเหรอ
ไม่ใช่เวลาพอเวลาน้องไปโรงเรียนน่ะ จะได้มีภูมิต้านทาน เวลาเจอผู้คน
ลุงทำไมลุงลิ้นยาวจังอะ
อ้าวดูลิงลุงเลย
ลิ้นยาวแบบแทบจะเรียกอู้
ยากินครีมวิปครีมนางชอบ
ว่าอยู่
อย่าพึ่งลอกเขาไม่รู้
ว่าเสือเขาเนี่ยเขาเนี่ย
ไม่เอามีข้าวเจ้า
นี่น้ำลุงเอานี่ ชิม เดี๋ยวให้แม่กินห้องอร่อย
อ่ะแม่เป็นยังไง ได้ไหมฮะ
อร่อยอยู่
อร่อยมากนะ นี่คนทำอย่างนี้
อย่ากัดฟันนะคะ นี่หนูให้แม่กินมานี่ หนูบอกว่าอย่าให้คนทำคนมันไม่อร่อย
อร่อยไหมฮะ
อร่อยอยู่ค่ะ
องศาเอาไหม
เอ้าคุณนายเขาเป็นอะไรนะ
เอาไหมเนี่ยมาเร็ว เอา มาลุกขึ้นมา
นี่ ฝีมือคุณนายนะ เนี่ย
มาเร็ว
ของอร่อย
มาเร็ว
นี่องศาให้นอนกับย่ายายเหรอ นอนที่นอนองศาเหรอ
ลองดูใหม่นะดูอันใหม่นะ
ทำไมยายกับหลานทำไมสีผิวเหมือนกันเลยอะ นี่ที่นอนองศาเหรอ หนูเมื่อกี้เป็นล้มมานะคะ น้อง
อ่ะโทรหาขอบคุณดิ
รู้ โอเค โอเค
ก็หนูมีพุงทำไมอะ อุ้ยมองด้านข้างดูพุงนะดิ เนี่ยดูตรงเนี้ย
ได้เวลาแล้ว เอาขาออกก่อนเนาะ ได้เวลาแล้วทุกคน โอ้โห เรียกยายมาเล่นด้วยดิ
มานั่งอันนี้เลยนั่งไว้ดีกว่านะมานั่งอันนี้แล้ว น้องมานั่งอันนี้ลูก
ของเล่นองศาเยอะจังเลย เอ้า นี่ ขอบคุณค่ะ คุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ อะไร
เฮ้ย ลง ลงลูกมึงอ้อมมาเล่นแหละ องหลาเหม็นขี้ไป